I just can't let you go.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเลือกเมนบอร์ดอย่างเข้าใจง่าย ถึงอย่างนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ อืม ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเมนบอร์ดคืออะไร เมนบอร์ด หรือเป็นภาษาไทยว่าแผงวงจรหลัก เมนบอร์ดเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญรองลงมาจาก ซี พี ยู เมนบอร์ดทำหน้าที่ควบคุม ดูแลและจัดการงานการทำงานของอุปกรณ์ชนิดต่างๆแทบจะทั้งหมดภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่
ตั้งแต่ ซี พี ยู ไปจนถึงหน่วยความจำแคช หน่วยความจำหลัก ฮาร์ดดิสก์ ระบบบัส บนเมนบอร์ดประกอบไปด้วยชิ้นส่วนต่างๆ มากมายสำคัญ
องค์ประกอบหลักที่สำคัญของเมนบอร์ดได้แก่ ชุดสำหรับติดตั้ง ซี พี ยู อุปกรณ์ชิปเซ็ต หน่วยความจำแคช แบตเตอรี่ ไบออส ฟอร์มแฟกเตอร์ สล็อตติดตั้งการ์ดชนิดต่างๆ
อย่างแรกที่เราควรคำนึงถึงก็คืองบประมาณ เราควรดูก่อนว่าเรามีเงินอยู่เท่าไหร่ ต้องการเมนบอร์ดในราคาประมาณไหน สมมุติเรามีงบประมาณในการซื้อคอมพิวเตอร์อยู่จำนวนหนึ่ง เราก็ควรจะนำเงินไปซื้อ ซี พี ยู การ์ดจอ เอส เอส ดี เพราะเมนบอร์ดเป็นเพียงแผงวงจรที่เราใส่สิ่งเหล่านี้ลงไปเท่านั้น แถมการทำงานร่วมกันของ ซี พี ยู เอส เอส ดี การ์ดจอ แล้วก็เมนบอร์ดนั้น ก็มีความเข้ากันได้เนื่องจากการออกแบบ ซึ่งถ้าไม่สามารถเข้ากันได้ ก็อาจจะใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ อย่างที่สองก็คือลักษณะการใช้งาน เช่น ใช้ในการเล่นเกม การวาดรูป การทำงานเกี่ยวกับเสียง การสตรีม ก็อาจจะต้องใช้เมนบอร์ดที่ออกแบบมาเฉพาะทาง ซึ่งก็จะมีราคาที่สูงขึ้นมากว่าปกติ หรือการทำงานในออฟฟิศ ก็อาจจะไม่ต้องใช้อะไรมาก ก็ใช้เป็นเมนบอร์ดธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีออปชั่นเสริม หรือแม้กระทั่งเมนบอร์ดที่สามารถต่อ Wi-Fi ได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งาน ที่จะเลือกเมนบอร์ดที่เหมาะสมกับตัวผู้ใช้เอง และอย่างที่สาม เซตอุปกรณ์อื่นๆ อย่างที่กล่าวไปในตอนแรก เรื่องเซตอุปกรณ์อื่นๆ ทั้ง ซี พี ยู การ์ดจอ เอส เอส ดี และอื่นๆ นั้นมันมีความเข้ากันได้ของอุปกรณ์ แนะนำให้เลือกเมนบอร์ดเป็นอย่างสุดท้าย หลังจากเลือกอุปกรณ์อื่นๆหมดแล้ว เพื่อดึงประสิทธิภาพสูงสุดของอุปกรณ์ออกมา ซึ่งณจุดนี้เราก็จะมาลองเปรียบเทียบจุดใหญ่ๆของ MAINBOARD ที่มีสเปคใกล้เคียงกัน แต่ราคาและชิปเซ็ตต่างกัน ได้แก่ MAINBOARD AM four ASUS Prime A สามสองศูนย์ M K กับ MAINBOARD AM four ASUS R O G Crosshair เจ็ด Hero Wi-Fi ซึ่งใช้ชิปเซ็ต เอ สามสองศูนย์ และ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ ตามลำดับ เริ่มต้นด้วยราคาของตัวที่ใช้ชิปเซ็ต เอ สามสองศูนย์ ซึ่งมีราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท และ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ ซึ่งมีราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บขายอุปกรณ์ ไอ ที ในเรื่องของ Performance ตัว เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ และ เอ สามสองศูนย์ ได้คะแนนเท่ากัน จากการทดลองด้วยโปรแกรม Cinebench ในการทดลองครั้งแรก แต่ครั้งที่สอง คะแนนของทั้งคู่ลดลง แต่ว่า เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ มีคะแนนที่สูงกว่า เอ สามสองศูนย์ อย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากตัว เอ สามสองศูนย์ นั้นไม่มี Heatsink ระบายความร้อน ต่างจาก เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ ซึ่งมี Heatsink ทำให้หลังการใช้งานหนักสักระยะหนึ่ง เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า เนื่องจากความร้อนที่ถูกระบายออกไปดีกว่านั่นเอง ต่อมาก็คือเรื่องของการ Overclock Overclock ก็คือการเร่งความเร็วให้กับ ซี พี ยู โดยการปรับความถี่ของ ซี พี ยู ซึ่งรุ่น เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ สามารถทำได้ แต่รุ่น เอ สามสองศูนย์ นั้นไม่สามารถทำได้ รวมถึงเรื่องของ Wi-Fi ที่ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ สามารถต่อ Wi-Fi ได้ แต่ เอ สามสองศูนย์ ไม่สามารถต่อ Wi-Fi ได้ คราวนี้เรามาดูกันที่เรื่องของพอร์ต พอร์ตนั้น เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ มีพอร์ต ยู เอส บี มากกว่า เอ สามสองศูนย์ อย่างเห็นได้ชัด และพอร์ตอุปกรณ์เสริมต่างๆที่มีมาให้ ถึงอย่างนั้นก็มีเรื่องที่ เอ สามสองศูนย์ ดีกว่า เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ อยู่บ้าง เนื่องจาก เอ สามสองศูนย์ มีพอร์ตที่น้อย จึงทำให้มีขนาดเล็กและกระทัดรัดมากกว่า เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ ทำให้อุปกรณ์ต่างๆอยู่ใกล้กัน จึงได้รับผลกระทบจากสัญญาณรบกวนน้อยกว่านั่นเอง สุดท้ายนี้
Tried to.
หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัย
You said I was the only.
มาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
No one likes being lied to. You made this mess and left me.